คำเตือน ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรใช้จักรยานในการรับชม
เอาละฮะผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกม ราชนีนะครับผมนะหรือว่าเกมงานเลี้ยงของราชินีนะครับผมก็มีทุนอยู่ 7,500 เลยวันนี้มาแบบพอดีเป๊ะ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 และเป๊ะเป๊ะเลยครับผมนะฮะ มา ไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะกับแอด9นะฮะในช่องสล็อตพาเพลินนะครับผมนะเดี๋ยวเริ่มกันที่800เลย อ้าวอุ้ย สวย นี่ไงอันนี้เขาผัดถั่วงอกปะวะ ผมก็ไม่รู้อ่ะมันมีหลายอย่างอ่ะผมไม่รู้มันใช่ผัดถั่วงอกหรือเปล่านะ ผัดถั่วงอกเอ้าหรือว่าจะใช่ โอเค เอมาสวยเจช่อง3มา สวยครับผมนะฮะมันไหลไงเจล่างไหลมา คิวเปลี่ยนคิวเลยคิวมานั่นแหละโอ้โหสวย โอ้โหขอได้อย่างนั้นฮะขอได้ขอได้ขอได้ขออะไรก็ได้นะอย่างเงี้ย ถ้าขอได้แบบนี้เรื่อยๆก็โอเคถ่ายขอ เอ้ยมาขอมันมานะ เอช่อง2ไปนี่ไงเป็นไงเอ้ยของแท้ครับผม แม่นว่ะเฮ้ยขอได้ขอได้วันนี้อารมณ์ดีป่ะนี่ฮะ อย่าซื้อไปก่อนนะฮะ <coughs> ลองของไปก่อนทีนึงคือลองดูก่อนนะดูเชิงมันไปก่อนนะฮะ ก็ไม่รู้เชิงดีเชิงรั่วนะเดี๋ยวก็รู้ เฮ้ยอย่าหมุนนานเว้ยเฮ้ยโอ้โหตกใจเลยนึกว่าเอาอีกแล้วค้างอีกแล้วนะฮะ นี่ไง หมุนดีๆสวย ของเดียวอย่าค้างบ่อยฮะอย่าค้างบ่อย ขออย่างเดียวอย่าค้างบ่อยบึ๊บนี่ไงสวยอีกทีนึงเอา ขอไหลๆครับผมขอไหลๆนะฮะไหลไปเรื่อยๆ ขอไหลไปเรื่อยๆฮะแค่ไหลจ่ายเดียวโอเคดีเลย นี่ไงเจมาสวยครับคิวช่อง2คิวช่อง2โอ้โห ได้กิมจิป่ะวะ ใช่ไหมมันไม่ใช่กิมจิมันเป็นหมูราดซอสนะครับไก่ผัดซอสเหรอหมูผัดซอสแล้วกันนะฮะ นี่ไง สวยผัดถั่วงอกหนึ่ง โอ้โหได้เจเฉยว่ะผัดถั่วงอกหนึ่งผมรู้แล้วมันคือผัดถั่วงอก ไม่น่าเลย กำไรก็โอเคอยู่นะกำไร มันไม่เท่าไหร่อ่ะก็แค่ 1,300นะกำไร 1,300นะก็มันแตกมาจ่ายมา 8,800นะก็กำไร 1,300ถือว่าโอเคอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างที่รับได้นะฮะ เอาเฮ้ย จ่ายด้วยครับแหมไม่ใช่ว่าพอมันจ่ายซื้อมันจ่ายก็มันจะไม่จ่ายเลยนะ โอ้โห จ่ายมาดิ ก็บอกว่ามาดีนะฮะมาถือว่ามาอยู่อะ จ่ายดีในระดับหนึ่งนะฮะ แล้วต้องบอกว่าเกมนี้มันเล่นเย็นนั่นแหละนะฮะตอนผมไลฟ์นี่ผมโดนอย่างเดียวโดนรูดเลยอะ โดนรูดโดนยุโยนยู่เลยนะโดนยู่เลยโดนแบบโดนยู่เลยโดนรูดไปเลยอะนะฮะโดนยู่เลยโดนรูดเลย โดนรูดไปเลยนะฮะ โอ้โหอะไรกันเนี่ย เอาแบบ400เลย เดี๋ยวเลื่อนแบบ400จะต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับเมื่อกี้นี้ สายเข้านิดนึงนะฮะ เพราะยังไงเราก็อัดสดอยู่แล้วนะฮะเราอัดสดอยู่แล้วเราไม่ได้ แต่งเติมก็ไม่ได้ด้วยนะฮะมันก็ต้องตามนั้นน่ะนะ <coughs> โอ้ย600สวยๆเฮ้ยนี่มัน bet 400นะเว้ยมันควรจะจ่ายมากกว่านี้ป่ะ bet 400มันควรจะจ่ายมากกว่านี้ครับในความคิดผมนะ กังแบบว่า มันก็ดีอยู่ในระดับหนึ่งอะแต่มันควรจะจ่ายมากกว่านี้นะฮะ กับกันถ้ามันไม่จ่ายเนี่ยมันก็ดูดผมมากกว่านี้เหมือนกันนะฮะ <laughs> มันก็แดกผมมากกว่านี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะฮะเอาเข้าฟรีไป400นี่แหละครับผมนะที่โลกต้องการนะฮะ นี่แหละที่สิ่งที่โลกต้องการเลย ผมนี่อย่างชอบแบบนี้อย่างชอบจริงๆ นี่ไงโอ้โห bet 400นะเว้ยเข้าฟรีเองด้วยนะฮะแล้วดูมันจะจ่ายผมขนาดไหน จ่ายมากจ่ายน้อยจ่ายแค่จ่ายไปก่อน ถ้ามันจ่ายทุกสิ่งทุกอย่างคือจบครับนะแค่จ่ายทุกอย่างจบ แค่จ่ายเอง โอ้ย A กับ J สวยมาก ดอกนี้ไปโอ้โห3,840 บาทครับ ก็บอกแล้วว่ามัน bet 400 J ช่อง3ไป โอ้โหผัดต้องบอกว่าผัดถั่วงอกนะฮะผมเรียกว่าถั่วงอกกัน โอ้โหคิวมาสวย ไก่ต้มไป ใช่วะโอ้โห อีก2รอบนะฮะ2รอบสุดท้ายแค่2รอบสุดท้ายเอง ยืนต้องวัดดวงฮะไม่รู้ว่ามันจะจ่ายหรือเปล่านะ โอ้โหจ่ายรอบสุดท้ายบอกเฮ้ย งานนี้แตกหมื่นครับจ่ายหมื่นมา จริงๆมันควรจะจ่าย10,000อะถูกแล้ว โอเคแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะฮะขอจบสวยๆเลยเนี่ย โอ้โหใครอยากจะตามนะฮะไปดูได้เลยใต้คอมเมนต์ผมปักหมุดไว้ให้แล้วสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ